ทุกคนหลายคนแบบว่า เพราะแต่ผมไลฟ์หรือแอนไลฟ์เนาะ บางทีเราก็อยากพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มันเป็น
เหนื่อยไหม
แบบเรื่องที่เราไปประสบพบเจอหรือเราอยากเล่าเรื่องต่างๆบางที่ก็บอกว่าเอาโทรหาแน่ข้อหาแน่เอียงประมาณนี้นะ
<laughs> ขอชุดยูว่าเป็นคนแล้วเดี๋ยวนี้ ธัญพรก็แค่อากาศนะคะ บ่ได้
เออ มันไม่ได้ มันไม่ได้จริงๆบ่ต้องบอกครับผมโทรคุยกันทุกมื้อ
โอ้ยเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย อ่า
จริงๆบ่ต้องบอกครับผมโทรคุยกันทุกมื้อ
อ่าอ่าอ่า โอเค
หลักฐานยืนยันนะคะว่าบอสของเราไม่ได้พูดโกหกอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องที่บอสบอกว่าโทรหาซ้อทุกวันค่ะ
เอออะไรก็ได้
นี่ก็คือหลักฐานนะคะ
อะไรก็ได้
โทรขอกำลังใจก่อนขึ้นเวทีค่ะ
<laughs>
พี่น้อง
เอ้า ยังทำผมไม่เสร็จเหรอ
เร็วอาจจะไปบ่ายพระ
<laughs> อืม
ไปมาอยู่
<laughs> วัน
สวยจัง
อืมอืม อืม อืม โอเค